อินทรีย์ห้าพลังภายในของผู้ตื่นรู้ ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ที่จะก้าวพ้นทุกข์ต้องอาศัยพลังภายในห้าประการ เราเรียกสิ่งนี้ว่า อินทรีย์ห้า ได้แก่ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา ศรัทธาคือ แรงเชื่อมั่นในทางที่ถูก ไม่ใช่ความเชื่อแบบงมงาย แต่คือความเชื่อที่ผ่านการเห็นผลจริง เรารู้ด้วยใจว่าการฝึกใจให้สงบ การละชั่วทำดีมีผล เมื่อศรัทธาเกิดขึ้น เรากล้าที่จะเริ่ม แม้ยังไม่เห็นปลายทาง วิริยะคือ ความเพียรไม่ยอมแพ้ ต่อให้เหนื่อย ต่อให้จิตฟุ้ง ต่อให้ล้มอีกกี่ครั้ง ผู้มีวิริยะจะลุกขึ้นใหม่ได้ทุกครั้ง เพราะรู้ว่า ทุกครั้งที่ล้มคือการเรียนรู้ไม่ใช่ความล้มเหลว สติคือ ผู้รู้ผู้ระลึกได้ คือการรู้เท่าทันอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกของตน รู้ว่าโกรธเมื่อโกรธ รู้ว่าเผลอเมื่อเผลอ เมื่อมีสติ จิตไม่ถูกลากไปกับกระแสโลก ทุกครั้งที่เรารู้ตัว เรากำลังชนะกรรมเก่าในขณะนั้นเอง สมาธิคือ จิตที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เหมือนผิวน้ำที่นิ่งจนเห็นเงาจันทร์ชัด เมื่อจิตสงบ เราเริ่มเห็นสิ่งต่างๆ ตามจริง ไม่ใช่ตามอารมณ์ ไม่ใช่ตามความอยาก และสุดท้าย ปัญญาคือ แสงสว่างแห่งการเห็นตามจริง เห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน เมื่อปัญญาเกิด ความยึดมั่นจะค่อยๆคคลาย ใจจะเบา เหมือนวางของหนักที่ถือมานาน